สวัสดีครับผมลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ เราจะมารีวิวทุเรียนอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้เห็นไหมลูกทรงสวยมากเลยครับนี่ สาวน้อยเรือนงามครับ
สาวน้อยเรือนงามนะครับ
อ่าลองดูครับสาวน้อยเรือนงามจะงามจริงอย่าง อย่างคำเขาเล่าลือหรือเปล่านะ
หรือหลายท่านเรียกว่ากบก้านสั้นนะครับ
แต่เรือนเขางามจริงๆครับลูกทรงเขางามสมสมชื่อแล้วครับห้าภูลูกทรงเขา
สวย อยู่ในตระกูลกบนะครับ
อ่าเดี๋ยวตูนกบครับ
มาเดี๋ยวเรามา รีวิวลูกนี้กันดูครับ
อ่าละครับ โอ้ ผ่าง่ายเพราะมันงอมแล้ว
งอมแล้วนะ งอมแล้วหาง่ายนะครับ
<laughs> นี่ ระเบิดเลย สุกพอๆกายลูกนั้นแหละกาย โอ้แจ๋ว อืม
ดูกันนะครับ
ดูกันนะครับ ผ่าหลายๆภูออกดี
เดี๋ยวผ่านหลายๆภูนิดนึงกับพันธุ์ทุเรียนสาวน้อยเรือนงามนะครับต้องบอกว่าลูกนี้เป็นลูกที่เพื่อนสมาชิกเรา ให้มารีวิวกันนะครับก็คือราคาพิเศษนะ ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีนะครับกับสาวน้อยเรือนงาม ต้องบอกว่า ต้องบอกว่า เรามาให้ทุกท่านดูกันนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะกับสายพันธุ์นี้นะครับ ลุงหมูก็จะลองดูนะครับลองแหวกดูนิดนึงนะครับหลายๆภู
เนื้อใช้ได้เนื้อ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 เหลืองดี
ใครที่สนใจสายพันธุ์นี้นะครับที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เรามี จำหน่ายนะครับจำหน่าย
อ่าครับโอ้ยเนื้อร่อนออกมาเลย
นี่นะครับเอาแล้วไง
อืม ร่อนออกมาเลย
ผมจานวางให้นิดนึงนะครับแบบนี้เลยนะ เนื้อร่อนใช้ได้
ร่อนเออร่อนแล้วแห้งดิใช้ได้งอมขนาดนี้แล้วก็มี
นี่นะครับ
มันก็มีเละมีติดมือใช้ได้แล้วทุเรียนอ่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวให้สวยงามนิดนึงนะครับ กับพันธุ์ทุเรียนสาวน้อยเรือนงามนะครับ ต้องเกริ่นนิดนึงนะครับมันคนละตัวกันกับพันธุ์ทุเรียนกบสาวน้อยนะครับ กบสาวน้อยนะครับ
อ่ามันมีพันธุ์สาวน้อยสายสายพันธุ์นะสายน้อย
อ่าพันธุ์สาวน้อย
สาวน้อยนั้นจะทรงคล้ายชะนีครับตูดมันจะไม่ไม่ตรงแบบนี้ เรียกสาวน้อยอ่าอันนี้สาวน้อยเรือนงามคนละสายพันธุ์กันนะครับ
ครับผม
สาวน้อยนี่มีหลายตัวเหมือนกัน
อ่า
มีหลายมีหลายสายพันธุ์
แต่ตัวนี้คือสาวน้อยเรือนงาม
ครับผม
ต้องบอกว่าตัวผมเองนะครับ ในคลิปนี้คือการทานครั้งแรกนะ
อืม ก็ยังไม่เคย
เบื้องต้นนิดนึงนะครับ
ยังไม่เคยเอาลูกมารีวิวเลย
ที่ทุกท่านเห็นตรงนี้นะครับสี
สีเหลือง
จริงกับ ในภาพในกล้องนะครับสีใกล้เคียงกันโคตรๆนะผมบอกได้เลย สีน่ากินมากแล้วก็มีความรู้สึกถึงความเนื้อแห้ง เดี๋ยวลุงหมูจะชิมให้ดูกับผมนะครับ
ดูได้เลยครับ
คนละลูกคนละลูก
คนละคนละภูเนาะ
คนละพู
เอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านโอ้เม็ดเล็กดี
เป็นเล็กนะ
เนื้อร่อนเลยเออเนื้อเนื้อแห้งเนื้อร่อนดี อืมเนื้อเม็ดร่อน
โอ้เนื้อมากด้วย
เนื้อแยะเยอะแยะลูกอ่าพันธุ์สาวน้อยเรือนงามในเนื้อหนา
เดี๋ยวเรากินคนละซีกนี้แล้วกันครับ
อ่าคนละซี่
เดี๋ยวเก็บไว้ให้หลังกล้องกินต่อ
<laughs> อ่าเราคนละซี่เอาซี่นี้เม็ดไปไม่เนื้อ
คนละซีกครับ ให้ดูให้เบื้องต้นดูนิดนึงนะอ่ะ
เนื้อมันหนาเนาะ
เนื้อหนา เนื้อต้นดูเม็ดนิดนึงนะครับ
อืม
เนื้อเนื้อใช้ได้เลยนะบอกได้เลยนะ แต่สัมผัสแรกของการกินของเรา
เนี่ยเยอะเต็มมือเลย
ตอนนี้ โอ้โห หอมก่อนเลย
อืม หอมดี
หอมหอมหอมขึ้นมาก่อนเลย
อืม
แล้วก็เอ่อ มีความเป็นครีมเล็กๆนะครับแล้วก็มีความเหนียวน้อยๆนิดๆนะ
อืม
แล้วแต่เป็นทุเรียน
ไม่ไม่ ไม่เหนียวมาก
ไม่เหนียวมาก เป็นทุเรียนที่ได้ถึงระดับความได้รู้สึกว่าเคี้ยวแต่หอมหอมจริงๆอื้อหือ นี่เม็ดเขา
เรียกว่ากินหมอนทองละ
อื้อหือ
รสชาติเดียวกับหมอนทองเลยเนี่ย
คล้ายๆใกล้เคียงใกล้เคียง
คล้ายๆหมอนทอง
แต่เนื้อมาก นิดนึงนะครับได้ดูแบบนี้นิดนึง ต้องบอกว่าลูกนี้คือการกินครั้งแรกเดี๋ยวเราจะต้องไปหาหลายๆลูกมาลองเทสดูนะ
ครับ
แต่ได้ทุกท่านดูลุงหมูโชว์นิดนึงครับกับลูกนี้ อ่า นี่คือพันธุ์ทุเรียนสาวน้อยเรือนงามนะครับถ้าคุณสนใจสายพันธุ์นี้ที่สวนลุงป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เรามีจำหน่ายนะ
ครับ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่า
มาได้เลยครับ
มีลูกค้าทางทางนนท์หลายท่านนะครับเข้ามาสั่งซื้อนะครับ
มาเลยครับ
ที่สวนลุงหมูตุ้ยมาเพราะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยปลูกสมัยรุ่นพ่อนะครับแล้วมันสูญไป ตอนนี้เริ่มเอากลับมาปลูกแล้วนะครับแบบนี้
เนื้อหนาดีเนื้อหนารสชาติดี
เนื้อหนาแห้งสำหรับลูกนี้ครับเนื้อแห้ง
ชาติ
ลุงหมูว่ายังไงครับแบบลูกนี้
เนื้อแห้ง โอเคได้ครับเนื้อแห้งเนื้อไม่ติดมือก็ใช้ได้ครับงอมจนขนาดนี้แล้ว
ครับ
อืมงอมจนตุด มีดจ่อเข้าไปก็ระเบิดแล้ว
อ่า
ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วทุเรียนจะงอมขนาดนี้แล้วเนื้อไม่เละหรอก โอเคแล้วครับ
นี่นะครับผมผมขออนุญาตจิ้มให้ดูนะครับจิ้มให้จิ้มให้ดูนะ
รสชาติไม่ต้องพูดรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ
นี่นะ นี่นะแต่มันแห้งนะครับมันแห้ง
แห้งไม่ติดมือฮะ
โอเคลุงหมูฝากบอกเราอยู่ที่ไหนครับก่อนจบไลฟ์นี้จบคลิปนี้
เราอันนี้เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับผม
สนใจก็มาที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าครับสามเบอร์นี้โทรมาได้เลยครับ
เรา เราอยู่ที่แก่งหางแมว
ครับ
จังหวัดจันทบุรีนะครับสนใจสายพันธุ์
ครับจันทบุรีครับ
มาที่สวนลุงหมูตุ้ยพันธุ์ไม้
หมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้บอกก่อนนะครับสาขาแล้วจะอยู่ที่ที่อำเภอแก่งที่เดียวนะครับไม่มีต่างจังหวัดนะครับแล้วก็จะเปิดสาขาสองก็อยู่ที่ อำเภอแก่งเหมือนกันแต่แต่คนละตำบลกันจะเป็นตำบลสามพี่น้องครับห่างกันแปดกิโลครับสาขาหนึ่งสาขาสองครับครับห่างกันนิดเดียว
ครับผม โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ